ถูกจับตามองต่อเนื่องครับผมสำหรับเรื่องราวของลิซ่าลลิษามโนบาลกับเรื่องของการต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาระหว่างลิซ่ากับสมาชิกวง BLACKPINK ครับที่ยังคงร้อนแรงและก็เป็นที่พูดถึงกันโดยตามข้อมูลนะครับวันก่อนนั้นสื่อเกาหลีนะฮะได้รายงานครับว่าหากไม่ต่อสัญญา BLACKPINK นั้นจะไม่สามารถใช้ชื่อวงตัวเองได้อีกต่อไปนี่คือพาดหัวข่าวของสื่อดังกล่าวนั่นเองครับโดยสื่อดังกล่าวนะครับมีการคาดการณ์เกี่ยวกับการขยายสัญญาของ BLACKPINK ครับว่ามีหลายสถานการณ์แต่สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ กลุ่มจะขยายสัญญากับ YGEntertainment ในชื่อ BLACKPINK ในขณะที่สมาชิกนั้นจะเซ็นสัญญารายบุคคลกับบริษัทอื่นๆนั่นเอง เนื่องจาก YG นั้นถือลิขสิทธิ์แบรนด์ BLACKPINK หากไม่ต่อสัญญา สมาชิกจะไม่สามารถใช้ชื่อแบรนด์ได้อีก เว้นแต่ว่าพวกเธอนั้นจะทำสัญญาเป็นกลุ่มต่อไป ดังนั้นหากสมาชิก BLACKPINK เซ็นสัญญากับบริษัทอื่น โดยไม่ต่ออายุกับ YG ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเป็นกลุ่ม สาวๆนั้นนะฮะอาจจะไม่สามารถใช้แบรนด์ BLACKPINK ในการทำกิจกรรมของพวกเธอได้อีกต่อไป ในขณะที่ล่าสุดนั้นนะครับในโลกออนไลน์นะฮะก็มีการขุดพบข้อมูลครับว่าเป็นข้อมูลข่าวเก่าฮะที่ทำเอา เอฟ ซี หลายคนนั้นครับต้องมีอาการหัวร้อนพอสมควรครับโดยข้อมูลดังกล่าวนั้นระบุไว้ครับว่าทาง YGEntertainment นั้นได้จดลิขสิทธิ์ชื่อมโนบอลลลิสาและมโนบอลในหมวดของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า และเริ่มใช้จริงในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ครับซึ่งอย่างไรก็ตามนั้นหากสังเกตดีๆฮะจะพบว่าทางค่ายนั้นได้จดลิขสิทธิ์คำว่ามโนบอลไม่ใช่มโนบาลที่ลิซ่าใช้อยู่โดยลิซ่าเองนั้นก็เคยชี้แจงเรื่องนี้กับแฟนๆให้ทราบไปแล้วว่าชื่อสกุลของเธอนั้นภาษาอังกฤษเขียนว่าลลิสามโนบาลซึ่งสะกดลงท้ายด้วยตัว N ไม่ใช่ตัว L ดังนั้นครับแม้ว่า YGEntertainment นั้นได้จดลิขสิทธิ์โดยใช้มโนบอลและลลิสามโนบอลไปแล้วคาดว่าไม่น่าจะมีผลต่อการใช้ชื่อจริงลลิสามโนบาลหากเธอนั้นออกจากค่ายแต่อย่างใดซึ่งหลังจากนี้นะฮะเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อไปครับผมสำหรับสาวลิซ่าศิลปินคนไทยฮะที่โด่งดังไปไกลทั่วโลกนั่นเองครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ